ค่ะมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรราภาราภาภวันตุเม ไข่จ๋าวันนี้ขอให้เลขธูป ที่ข้าพเจ้าได้จุดในวันนี้ขอให้เลขนี้ เป็นเลขที่ทำให้ลูกเพจของเจนุกมีเงินกินมีเงินใช้ขอให้ลูกเพจเจนุกเห็นเลขธูปนี้ขอให้มีเงินกินมีเงินใช้ ขอให้เลขเข้า2ตัว3ตัวนะไอ้ไข่จ๋าเดี๋ยวข้าพเจ้าจะถวาย ประทัดให้ไข่แสนนัดพิซซ่า3ถาดของเล่นชุดใหญ่เหมือนเดิมเหมือนที่ข้าพเจ้าได้ถวายไป ขอให้ไข่ช่วยเมตตาลูกเพจเจนุกให้ทุกคน มีโชคลาภด้วยนะ สาธุสาธุค่ะไข่จ๋า อ่ะ มาทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าหนึ่งอะไรหนึ่งอะไรหนึ่งอะไรมานะคะทุกคนจ๋าทุกคนเห็นลิงก์ด้านล่างไหมคะเข้าไปแคปเลขธูปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยสวยอยู่นะเจ๊ว่าสวยอยู่แต่ว่าก็เป็นแนวทางเนาะทุกคนเพราะว่าเลขธูปมันก็คือการที่เราไม่รู้ว่า เลขที่จับได้มันคืออะไรเนาะทุกคนจ๋า ไข่ รับคำขอเจนุกด้วยเถิดสาธุสาธุพี่ช้างเอ้ยขอให้พี่ไข่ให้อีกนะลูกเพจเจนุกจะได้ปังๆรวยๆกันอยากเห็นลูกเพจเจนุกทุกคนเนี่ย มีโชคลาภได้ยิ้มได้หัวเราะได้ happy ได้กรี๊ดกันนะคะวันนี้ขอให้พี่ไข่เมตตาด้วยลิงก์ด้านล่างเข้าไปเอาเลขธูปได้เลยได้แล้วรีบซื้อเลยนะลิงก์ด้านล่างได้เลยลิงก์ด้านล่างได้เลยกดเข้าไปแล้วบอกว่าขอเลขธูปไอ้ไข่หน่อยกดเข้าไปแล้วขอเลขธูปไอ้ไข่หน่อยกดเข้าเจ๊หอมลงเยอะเลยขอบคุณค่ะ นะคะกดเข้าไปแล้วให้บอกว่าขอเลขธูปไอ้ไข่หน่อยนะคะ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 นี่งวดที่แล้วใครได้บ้าง งวดที่แล้วใครได้บ้างคะรายงานตัวหน่อยสิ งวดที่แล้วใครได้ไอ้ไข่ใบไข่ประทานพรให้แบบและทุกคน475ไปอยู่3ตัวหน้าลาวพัฒนาคิดดูดิ475ไปอยู่3ตัวหน้าลาวพัฒนาคิดดูดิ นะคะ457 475อะไรเนี่ยไปอยู่3ตัวหน้าลาวพัฒนาเนาะใช่ไหมดูดิงวดที่แล้วคือตรงๆเลยไข่เอ้ยขนลุกเวอร์ ขนลุกเวอร์ขนลุกเวอร์ขนลุกเวอร์วังขนลุกเวอร์วัง นะคะงวดที่แล้วไหนใครถูกของหัวใจรัวๆหน่อยแล้ว มาแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าหนูว่า ให้เลขที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่รู้เนาะเวลาแม่ติดตามหนูหนูไลฟ์สดทุกที่แม่อย่ารำคาญหนูนะหนูว่าให้เลขที่ลิงก์ด้านล่างตลอดนะคะและหนูให้จริงนะคะคนที่ add ไปก็คือได้แนวทางจริงได้เลขหนูจริงนะหนูไม่เคยโกหกหรอกให้แม่ add เข้าไปเพราะหนูไม่ได้อะไรเลยการที่แม่ add ลิงก์ด้านล่างนั่นเป็นการที่แม่ช่วย save เพจหนูไม่ให้เพจหนูปลิวไม่ให้เพจหนูโดนบล็อกโดนแบนหนูต้องขอบคุณแม่ๆนะคะคนที่ add ลิงก์ด้านล่างไปทุกๆคนนะคะการเหตุผลที่หนูให้แม่แม่แคปเลขแคปแนวทาง ของหนูที่ลิงก์ด้านล่างหนูมีเหตุผลค่ะแม่มันไม่ใช่ว่าเป็นการพาแม่ไปอยู่ที่ไหนนะคะมันไม่ได้เป็นการแบบว่า อุ๊ยมันเป็นบ้านหวยนี่ถูกต้องค่ะมันเป็นห้องแนวทางดีกว่าไม่ถูกนะคะก็จะเป็นประมาณ9เหรอ9 988ลิงก์ด้านล่างนะแม่แม่กดลิงก์ด้านล่างที่หนูให้ปังๆไม่เอาลูกแม่จ๋าแม่กดเข้าได้ไหมถ้าแม่เข้าไม่ได้หนูเปลี่ยนลิงก์ให้ใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวหนูขออนุญาตเปลี่ยนลิงก์ให้แม่ใหม่แป๊บนึงนะแม่นะแม่จ๋า เดี๋ยวหนูจะให้ดู เดี๋ยวหนูจะให้ดูนะแม่จ๋า ลิงก์ที่เจ๊บอกใจจริงเพราะเจ๊รับรองลิงก์อื่นไม่กล้าเลย แม่จ๋าแม่กดลิงก์ด้านล่างไปที่ห้อง เต้ค่ะห้องเต้888ห้องเต้888บอกว่าขอเลขธูปเจนุกหน่อยขอเลขธูปเจนุกหน่อยและลิงก์ที่หนูให้ทุกลิงก์อ่ะก็คือว่าไม่โกงแค่นั้นจบ นะคะ ก็คือว่าไม่โกงลิงก์ด้านล่างนะแม่นะ อ่ะแม่ดูนะแม่ดู แม่กดลิงก์ด้านล่างเมื่อวานหนูบอกให้รูด เมื่อวานหนูบอกให้รูดอะไรรูด7รูดดาวโจนส์เนาะแม่จ๋าแม่ดูอ่ะเลขตัวแรกคือเลข1นะคะ1อ่ะหนูให้ดูนิดนึงนะหนูให้ดูนิดนึงแต่ตัวที่3หนูขออนุญาตไม่ให้ดูนะ คะแม่ดูนะ อันนี้คือราวพัฒนานะคะแม่ดู อ่ะแม่ว่าเลขแหละ แม่ว่าเลขแหละ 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 อ่ะหนูให้ดูแค่2ตัวพอหนูให้ดูแค่2ตัวตัวที่3แม่เข้าไปเอาที่ลิงก์ด้านล่างนะใช่ค่ะเดี๋ยวหนูจบไลฟ์สดเดี๋ยวพี่เขาส่งให้นะแม่นะแอดมินกำลังไล่ส่งให้กับทุกคนค่ะคุณแม่นัชยานานัชนาถแม่ใจเย็นนะแม่จ๋าแม่คนสวยของหนูนะคะใจเย็นนะ นะคะนี่แม่ว่าเลขอะไร ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวหนูให้แม่ดู อ่ะหนูให้ดูก็ได้หนูให้ดูแค่2ตัวนี้หนูให้ดูแค่2ตัวนี้นะคะและตัวที่3หนูขออนุญาตให้แม่เข้าไปเอาที่ลิงก์ด้านล่าง นะคะ1 2จะคู่กับอะไร 1 2อันนี้หนูใจดีนะแม่หนูให้แม่แคปนะคะแต่ว่าแม่เข้าไปดูเลขตัวสุดท้ายที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกันเนาะหรืออาจจะหามหรืออาจจะไม่หามหรืออาจจะเป็นเลขอะไรนะหนูก็ไม่รู้นะแม่เนาะเข้ากลุ่มไม่ต้องเสียเงินเอ้ยหมายถึงถ้าเข้ากลุ่มฟรีลิงก์ที่หนูให้คือฟรีค่ะพี่หญิงหญิงพี่หญิงพี่หญิงหนึ่งพี่หญิงหนึ่งขาแต่ถ้าพี่หญิงหนึ่งอยากเข้ากลุ่ม VIP ของเจนุกเสียตังค่ะ292 บาทบูชาสบู่ ลดสิวแล้วก็เป็นสบู่ ลดสิวแล้วก็ได้ธูปฟรีค่ะธูปฟรี5แท่ง292 บาทตลอดชีพพี่ทัก inbox ได้เลยถ้าสมมติพี่อยากเข้ากลุ่ม VIP ของหนูนะพี่ทัก inbox ข้อความเพจนี้เลยพี่จะได้เข้านะคะแล้วมันจะมีลิงก์ให้กดเข้าพี่กดเข้าได้เลยแล้วส่วน ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มฟรียังไม่มีเงินก็กดเข้าลิงก์ด้านล่างแม่เห็นไหม2 4 5แม่เห็นไหมคะ2 4 5แม่กด double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะแม่กด double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะจ๊ะแม่โอเคนะ หนูให้แม่ดูเลขแค่2ตัวถือว่าหนูก็อ่ะก็หยวนๆกันเนาะเลขตัวสุดท้ายหนูรบกวนให้แม่เข้าไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะหนูรบกวนให้แม่เข้าไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างถ้าแม่เห็นเลขแล้วชอบแม่ตามแม่เห็นเลขแม่ไม่ชอบแม่ไม่ต้องตามนะแม่ทุกคนจ๋า นะคะหนูให้ไปแคป2ตัวก็คือ1กับ2หวยลาววันนี้นะคะเลขตัวสุดท้ายคือเลขอะไร เลขตัวสุดท้ายคือเลขอะไรหนูต้องรบกวนแม่กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างให้หนูหน่อย นะคะแม่กดเข้าให้หนูหน่อยแม่กดเข้าให้หนูหน่อย ลิงก์เปลี่ยนลิงก์ค่ะเพราะหลายคนบอกว่า add ลิงก์แรกไม่ได้ลิงก์แรกเต็มแล้วนะคะ add ลิงก์แรกเต็มแล้วใครอยากปังขอพรวัดไอ้ไข่เจดีย์ทุกคนจ๋าทุกคนช่วยเจขอพรหน่อย ทุกคน830คนช่วยเจนุขอพรไก่ไข่หน่อยเร็วๆนะคะ ช่วยเจนุขอพรหน่อย อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโรราภาราภาพวันตุเม ขอให้วันนี้วันที่23 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565 วันนี้เป็นวันที่ หวยลาวออก เจนุกได้จุดธูปขอเลขจากไอ้ไข่ ขอให้เลขที่เจนุกจุดในวันนี้ขอให้ไอ้ไข่ ช่วยเมตตาลูกเพจเจนุกทุกคนขอให้เลขที่เจนุกจุดในวันนี้ขอให้เป็นเลข เข้า2ตัว3ตัวขอให้ไอ้ไข่ เมตตาลูกเพจเจนุกทุกคนด้วยนะ สาธุสาธุค่ะเดี๋ยวเจนุกจะถวายให้ไข่เหมือนเดิมนะให้ไข่จ๋า ไอ้ไข่จ๋าไอ้ไข่จ๋าไอ้ไข่จ๋า ประทัดแสนนัดพิซซ่า3ถาดของเล่นชุดใหญ่เหมือนเดิมค่ะไอ้ไข่ นะคะขอให้ไข่เมตตาลูกเพจเจนุกทุกคนด้วยสาธุ นะแม่นะแม่ช่วยหนูไอ้นี่ด้วยนะคะถ้าเผื่อวันนี้เข้า3ตัวทำไง มันก็ปัวนะมันก็ปัวเลยนะปัว อ่ะแม่เข้าได้ยังแม่กดมันคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนี่หลายคนบอกว่า add ยังไง add ไม่เป็นแม่ดูนะ แม่เห็นลิงก์ไหมแม่เห็นลิงก์นี้ไหมเห็นลิงก์นี้ไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าวันนี้แต่3ตัวเลขธูปจะร่วมถวายประทัดตามเจนุกสาธุพี่ หนูแนะนำนะถ้าพี่ถูก3ตัวนะพี่ทักหาพี่ช้างได้เลย